สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุครับ คลิปนี้เราจะมาทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกร ผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองครับ คลิปนี้ท่านสามารถที่จะชมได้ทั้งผู้ที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและผู้ที่จะดูดวงแบบราศีครับ แต่ก่อนที่จะไปชมการทำนายดวงให้กับผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ผมขออนุญาตฝากทุกท่านได้ช่วยกดไลค์กดแชร์และฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ ท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนธันวาคม หรือว่าปักสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น เดี๋ยวเราจะไปเริ่มต้นกันที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center จะส่งผลโดยตรงต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมนั่นเองครับ ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งนี่คือไพ่เก้าเหรียญ สัญลักษณ์รูปเหรียญตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเงิน ไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ และเมื่อไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ขนาดนี้มาอยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center แน่นอนนะครับ จะส่งผลต่อดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ นั่นก็หมายความว่าดวงการเงินการทองของผู้ที่เกิดราศีมังกรที่ติดขัดมานานนี่นะครับ ตัวท่านเองนั้นจะมีทรัพย์ก้อนใหญ่ จะมีเงินก้อนโตเข้ามาเตรียมเฮได้เลยนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกร และนอกจากนั้นนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกร ดวงชะตาของท่านในช่วงปักหลังเดือนธันวาคม หรือว่าปักสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น ตัวท่านเองจะมีโชคใหญ่ที่สุดในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับ ทำไมถึงบอกอย่างนั้น เพราะว่าตัวท่านเองนั้นมีไพ่ The Sun นี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซี เป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆ และก็ยังมีไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญ นี่คือไพ่แห่งโชคลาภจากการเสี่ยงดวง คนที่จะมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ต้องได้ไพ่ใบนี้เลยนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดา ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงชะตาของท่านนั้นจะมีโชคมีลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมอบโชคที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชาวราศีมังกรส่งท้ายปีนั่นเองนะครับ นี่ไงฮะ ก็ตามที่ผมบอกนะครับว่าชาวราศีมังกรนั้นจะห่างหายจากทรัพย์สินเงินทอง ห่างหายจากโชคลาภมานานมากๆเลยทีเดียวนะครับ ในช่วงของปากหลังเดือนธันวาคมนั้น ถือว่าดวงชะตาของท่านจะมีโชคมีลาภครั้งใหญ่ ส่งท้ายปีเป็นโชคใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีเลยทีเดียวนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ ผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ เดือนนี้คือเดือนธันวาคม เป็นเดือนสุดท้ายของปี ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เหลือระยะเวลาอีกไม่กี่วันก็จะจากเราไป ปีใหม่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเข้ามาแทนที่ ในช่วงนี้เป็นช่วงของการเปลี่ยนศักราชใหม่ แน่นอนนะครับดวงชะตาของคนเรานั้นก็จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้แหละนะครับจึงเป็นช่วงที่มีความเหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านที่มีความเชื่อด้านของโชคชะตานะครับ ควรที่จะมีการตรวจเช็คดวงชะตา หรือว่าดูดวงส่วนตัวนั่นเอง จริงๆคนเรานี่นะครับ ปีหนึ่งควรที่จะมีโอกาสได้ตรวจเช็คดวงชะตาตัวเองประมาณสักครั้งสองครั้งเป็นอย่างน้อยนั่นเองนะครับ เพื่อที่ทุกท่านเองนั้นจะได้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าแล้วก็จะได้วางแผนชีวิตได้ถูกต้องนั่นเองนะครับ หากว่าตัวท่านเองนั้นสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีกับผมอาจารย์นุแล้วแล้วก็ให้ติดต่อมาทาง ไลน์ ไอ ดี ที่อยู่ด้านล่างจอนี้ได้เลยนะครับ ผมอาจารย์นุพร้อมแล้วก็ยินดีที่จะให้บริการทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งสุดท้ายเป็นไพ่บทสรุปกันบ้าง นี่คือไพ่สิบไม้เท้า สัญลักษณ์รูปไม้เท้าตามศาสตร์ของไพ่ยิปซีนั้น หมายถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการงาน ไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าดวงการงานของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงของปักสุดท้ายของปีนั้นค่อนข้างยุ่งนะครับ เนื่องจากว่าเดือนธันวาคมนั้นมีวันหยุดยาวมีวันหยุดเยอะ มีวันทำงานน้อย หลายๆท่านนี้นะครับก็ถูกขีดเส้นแล้วว่างานของท่านโปรเจกต์ของท่านจะต้องสำเร็จเสร็จสิ้นภายในปีนี้ ฉะนั้นตัวท่านเองอาจจะรีบเร่งมากๆนั่นเองนะครับ จนแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองค่อนข้างยุ่งมากนะฮะไพ่ใบนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไพ่สิบไม้เท้าก็หมายความว่าคนที่ทำธุรกิจค้าขายนะครับ คนที่ให้บริการคนหมู่มากหลากหลายเพศหลากหลายวัยในลักษณะแบบนี้ การงานของท่านจะดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็หมายความว่าคนที่เป็นพ่อค้าแม่ขายก็จะขายดิบขายดี มีลูกค้ามากมายหลากหลายเพศหลากหลายวัยมาใช้บริการนั่นเองนะครับ แน่นอนนะฮะในช่วงของปลายปีนั้นเป็นช่วงไฮซีซั่นผู้คนกล้าใช้เงินมากยิ่งขึ้น คนเดินทางไปท่องเที่ยวไปพักผ่อน การเฉลิมฉลองในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทำให้เม็ดเงินนั้นเดินสะพัดมากๆเลยทีเดียว แน่นอนนะครับ ธุรกิจการค้าการขายของท่านนั้นจะดีมากๆนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่สิบไม้เท้านั่นเองครับ คราวนี้เราขยับมาที่ไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งที่สี่กันบ้างนี่คือไพ่ King of Wands หรือว่าไพ่กษัตริย์ถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้ก็บ่งบอกว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ เป็นคนที่ติดตามข้อมูลข่าวสาร เป็นคนที่ไม่ตกยุค เป็นคนที่ทันสมัยอยู่เสมอนั่นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมไพ่ King of Wands ยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีแนวคิดวิธีคิดที่ไม่เหมือนใครนะครับ แปลกแหวกแนวมากๆ จุดเด่นของผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือ เป็นคนที่พูดคุยเก่งพูดคุยดีนั่นเองนะครับ ตัวท่านเองนั้นถ้าเป็นเรื่องของการพูดคุยการนำเสนอการพรีเซนต์งาน มีโอกาสชนะใจลูกค้าสูงมากๆนั่นเองนะครับ ไพ่ใบนี้ถ้าหากว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรทำงานรับราชการเป็นลูกน้องเป็นลูกจ้างเขาในภาคเอกชน ก็บอกได้เลยนะครับว่าจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดีมากๆ ผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุนถ้าว่าท่านนั้นทำงานอยู่ในภาคเอกชนก็บอกได้เลยนะครับว่าจะมีรายได้มีเงินเดือนที่สูงมากๆนั่นเอง แต่ถ้าหากว่าออกมาทำธุรกิจการค้าการขายส่วนตัว ถ้าเป็นไพ่ใบนี้ก็จะประสบความสำเร็จมากๆ มีกิจการใหญ่โตนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่ King of Wands นั้น ถ้าจะเป็นปัญหาและอุปสรรคจริงๆ ก็คือแนวคิดของท่านนั้นจะไปขัดแย้งกับคนที่เป็นหัวอนุรักษ์นิยม หรือว่าคนที่มีแนวคิดแบบเก่าๆหน่อยนี่นะครับ เขาจะมองว่าความคิดและไอเดียของผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น ค่อนข้างที่จะสุ่มเสี่ยงจนเกินไป ก็เลยจะมีความขัดแย้งกันนั่นเองนะครับ ก็ขอให้ตัวท่านเองนั้นใจเย็นๆ ค่อยๆพูดค่อยๆคุยกันแล้วกันนะครับ ส่วนไพ่ที่อยู่ในตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งที่เจ็ดนะครับผมนี่คือไพ่หกถ้วยไพ่หกถ้วยนั้นถ้าเป็นเรื่องของธุรกิจการงาน ก็คือธุรกิจการงานของท่านที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆจะดีนะครับ รวมไปถึงการขายเสื้อผ้าเด็กของใช้เด็กของเด็กเล่น พวกกิฟต์ช็อปนะครับ พวกเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าของวัยรุ่นอะไรประมาณนี้จะดีนั่นเอง และนอกจากนั้นนะครับผมไพ่หกถ้วยยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงก่อนสิ้นปีนี้ตัวท่านเองจะมีโอกาสนะครับได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆ อาจจะเป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนประถมมัธยม หรือว่าเพื่อนเก่าสมัยมหาวิทยาลัยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง บางท่านนั้นบอกว่าไม่ได้เจอกันเป็นสิบปี ก็จะมีโอกาสได้เจอกันโดยบังเอิญนั่นเองนะครับ ก็มีความเป็นไปได้นะฮะในช่วงสิ้นปีแบบนี้นี่นะครับสถาบันการศึกษาต่างๆ เขามักจะจัดงานรวมรุ่น หรือว่างานคืนสู่เหย้าอะไรประมาณนี้ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ห่างหายกันไปหรือว่าไม่ได้เจอกันนานมากๆ อย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่หกถ้วยนั่นเอง ส่วนไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนี่นะครับไพ่ใบนี้นั้นถ้าเป็นธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับพวกเครื่องประดับทั้งหลายจะดี พวกจิวเวลรี่เพชรพลอยต่างๆ พวกร้านทอง เครื่องประดับทั้งของจริงของเลียนแบบจะขายดีนะครับ แน่นอนนะครับในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ คู่รักนี่นะฮะบางทีเขาก็อาจจะหาเครื่องประดับต่างๆ นั้น ไปมอบเป็นของขวัญปีใหม่ ให้กับคนรักเขานั่นเองนะครับ แน่นอนนะครับธุรกิจการค้าการขายด้านนี้ก็จะดีมากๆในช่วงส่งท้ายปีนั่นเองนะครับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่เด็กหนึ่งเหรียญก็ตามที่ผมบอกไปนะครับว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งโชคลาภอันดับหนึ่งในการที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ถ้ามีไพ่ใบนี้แล้วก็หมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้น จะมีโชคใหญ่มากๆในรอบ สิบสอง ปีเลยนะครับ ดวงชะตาของท่านนั้นเฮงมากๆ อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าชาวราศีมังกรนั้นห่างหายจากโชคทางการเงิน ห่างหายจากโชคลาภจากการเสี่ยงดวงมานานนั่นเอง ตัวท่านเองนั้นจะมีโชคใหญ่เกิดขึ้นแล้วล่ะนะครับ นอกจากนั้นตัวท่านเองยังมีไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดไพ่ใบนี้ก็คือไพ่แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับตัวท่านเองนั้นจะมีเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุ้มครองตัวท่านเองนั้นจะมีโชคลาภจากเทวดาที่จะมอบให้กับท่านนั่นเองนะครับในช่วงส่งท้ายปลายปีนั่นเองไพ่ใบนี้ยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีมังกรต้องเดินทางไกลในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพื่อไปท่องเที่ยวเพื่อไปพักผ่อนยังต่างพื้นที่ต่างจังหวัดไปขึ้นเขาขึ้นดอยนะครับไปสัมผัสกับอากาศหนาวลมเย็นหรือว่ากลับบ้านเกิดถิ่นกำเนิดของตัวเองนะครับเพื่อที่จะไปเลี้ยงฉลองกับญาติพี่น้องไปเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็หมายความว่าตัวท่านเองนั้นจะปลอดภัยนั่นเองนะครับเพราะว่ามีเทพเทวดาคอยปกปักรักษาคุ้มครองอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรก็ไม่ควรประมาทนะฮะแม้ว่าตัวท่านเองนั้นจะมีเทพเทวดาปกปักรักษาก็อย่าได้ไปฮึกเหิมหรือว่าไปเหริงอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับเพราะว่าการเดินทางผู้คนเดินทางเยอะรถเยอะก็มีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนั่นเองสรุปแล้วก็คือว่าตัวท่านเองนั้นก็ควรที่จะระมัดระวังตัวด้วยเช่นกันนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The Sun นะฮะที่อยู่ในตำแหน่งที่สามนี่คือไพ่ที่ให้คุณสูงที่สุดในสำรับของไพ่ยิปซีไพ่ The Sun นั้นจะให้โชคลาภไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตใจก็ตามแต่หากช่วงที่ผ่านมาผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองนั้นมีความเครียดมีปัญหาในใจเยอะแยะมากมายพอเข้ามาสู่ในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมนั้นถ้ามีไพ่ The Sun ก็หมายความว่าจิตใจของท่านจะโล่งโปร่งสบายมากยิ่งขึ้นนั่นก็หมายความว่าปัญหาและอุปสรรคต่างๆนั้นมีทางออกมีทางแก้ไขที่ดีนั่นเองส่วนผู้ที่เกิดราศีมังกรท่านใดที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายในช่วงที่ผ่านมาพอเข้ามาสู่ในช่วงของครึ่งหลังเดือนธันวาคมนั้นร่างกายของท่านก็จะตอบสนองต่อการรักษาตอบสนองต่อหยูกยาที่ทานเข้าไปมากขึ้นและอีกไม่นานนะครับร่างกายของท่านนั้นก็จะกลับมาแข็งแรงดังเดิมนั่นเองนะครับไพ่ The Sun นั้นเป็นไพ่ที่ให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการงานให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการเงินและให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยนั่นเองนะครับก็คล้ายๆกับไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญคือไพ่ใบนี้ก็คือโชคลาภในการเสี่ยงดวงคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ก็ได้ไพ่ใบนี้แต่ว่าไพ่ The Sun นั้นก็คือรองลงมาถ้าเป็นโชคที่เกี่ยวข้องกับโชคลาภในการเสี่ยงดวงส่วนไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาเนี่ยก็เป็นไพ่โชคลาภในการเสี่ยงดวงอันดับสามนั่นเองคิดดูเอาเองกันแล้วกันนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองนั้นมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงมีโชคที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่โดยมีไพ่สามใบนี้นะครับก็คือไพ่ Eight of Pentacles ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่ The World นี่การันตีท่านอยู่นั่นเองฉะนั้นโชคใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีของผู้ที่เกิดราศีมังกรมาแน่ในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมและปักสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะครับ ไพ่ The Sun นี่นะครับยังจะทำให้ผู้ที่เกิดราศีมังกรนั้นมีชื่อเสียงได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานได้รับการยอมรับจากหัวหน้างานบางทีผลงานของท่านนั้นจะเข้าตากรรมการจังๆนั่นเองนะครับแน่นอนนะครับคนจะต้องยอมรับในฝีมือของท่านไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือว่าผู้บริหารก็ตามแต่นั่นเองนะครับ ไพ่ The Sun นั้นยังหมายความว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรที่มีอาชีพเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงปกติแล้วตัวท่านเองนั้นก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วแต่ว่าในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมนั้นชื่อเสียงของท่านผลงานของท่านนั้นจะยิ่งขจรกระจายไปไกลนั่นเองนะครับผมตัวท่านเองนั้นจะกลายเป็นกระแสบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าตัวใหม่มีอีเวนต์มีงานโชว์ตัวมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเยอะมากขึ้นรับรองเลยนะครับว่าคิวแน่นเอียดอย่างแน่นอนคนที่เป็นดาราเป็นนักร้องเป็นนักแสดงนั่นเองนะครับถือว่าดีมากๆนะฮะสำหรับความหมายของไพ่ The Sun นั่นเองนะครับ แต่ว่าผู้ที่เกิดราศีมังกรไพ่ที่ต้องระมัดระวังก็คือไพ่ใบนี้นี่คือไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้าไพ่สามดาบสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือความใจร้อนวู่วามการเอาแต่ใจของท่านนั่นเองนะครับจะนำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งนั่นเองอีกอย่างหนึ่งนะครับบางทีมันจะเกิดสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นทำให้ตัวท่านเองนั้นควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้นะฮะวู่วามปี๊ดแตกในลักษณะแบบนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีอย่างแน่นอนเลยนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรการที่ตัวท่านเองนั้นใจร้อนวู่วามเนี่ยไม่เป็นผลดีต่อใครทั้งสิ้นรวมไปถึงตัวท่านเองตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะครับถึงขั้นรุนแรงมีการชกต่อยการทำร้ายร่างกายกันแบบนี้นั่นเองสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นจะต้องควบคุมสติอารมณ์ช่วงนี้อากาศเย็นแล้วนะครับจิตใจของท่านนั้นก็ควรที่จะเย็นตามอากาศไปด้วยจะดีที่สุดนั่นเองนะครับไพ่สามดาบยังหมายถึงอกหักผิดหวังบางสิ่งบางอย่างที่ท่านได้ตั้งความหวังเอาไว้อาจจะไม่เป็นดั่งใจอย่างนี้ก็ได้นั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงการเงินของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงการเงินของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างตัวท่านเองมีไพ่การเงินที่น่าสนใจอยู่สามใบด้วยกันใบแรกก็คือไพ่แปดเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่สองไพ่ใบนี้ก็หมายความว่าธุรกิจการงานการค้าการขายที่ท่านลงทุนไปนั้นจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่กลับเข้ามาคนที่เล่นหุ้นเล่นทองหรือว่าเหรียญต่างๆพวกนี้นะครับรวมไปถึงการเก็งค่าเงินเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าจะได้ผลกำไรได้เงินก้อนใหญ่อย่างแน่นอนสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ดีมากๆนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีไพ่เก้าเหรียญที่อยู่ในตำแหน่งที่หนึ่งซึ่งเป็น center ไพ่เก้าเหรียญนั้นถือว่าเป็นไพ่ดวงการเงินที่ใหญ่ตัวท่านเองนั้นมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาไม่ว่าจะเป็นโบนงโบนัสปลายปีหรือว่าอาจจะได้เงินมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้ก็ได้เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆนั่นเองนะครับไพ่เก้าเหรียญยังตีความหมายได้ว่าหากผู้ที่เกิดราศีมังกรวางแผนที่จะซื้อบ้านใหม่วางแผนที่จะปลูกบ้านหลังใหม่หรือว่าวางแผนที่จะซื้อรถตัวท่านเองนั้นจะได้ทั้งรถจะได้ทั้งบ้านอย่างแน่นอนหากว่าตัวท่านเองนั้นอยู่ในช่วงของการขอสินเชื่อรถขอสินเชื่อบ้านก็จะได้รับการอนุมัติในช่วงปากสุดท้ายของเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนตัวท่านเองนั้นจะได้รถใหม่ป้ายแดงจะได้บ้านหลังใหม่อย่างแน่นอนนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรถือว่าดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญตามที่ผมได้บอกไปว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั้นถ้าเป็นโชคลาภการเงินที่ท่านจะได้มาก็คือโชคลาภจากการเสี่ยงดวงคนที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่คนที่จะได้เงินได้ทรัพย์เข้ามาอย่างไม่คาดฝันอย่างไม่คาดคิดก็คือไพ่ Eight of Pentacles หรือว่าไพ่หนึ่งเหรียญนั่นเองเตรียมตัวเฮได้เลยนะครับผู้ที่เกิดราศีมังกรครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันถึงดวงความรักของผู้ที่เกิดราศีมังกรกันบ้างนะครับว่าดวงความรักของท่านนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างขออนุญาตเริ่มต้นกันที่ไพ่หกถ้วยที่อยู่ในตำแหน่งที่เจ็ดไพ่หกถ้วยนั่นก็หมายความว่าคุณผู้ชายชาวราศีมังกรถ้าได้ไพ่ใบนี้ตัวท่านเองนั้นเป็นดวงที่จะได้แฟนเด็กดวงกินเด็กนั่นเองนะครับแฟนของท่านคนรักของท่านนั้นอายุจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่าห่างกันเป็นรอบแบบนี้นั่นเองแต่ว่าคุณผู้หญิงที่ได้หกถ้วยนั้นตามประสบการณ์หรือว่าสถิติที่ผมดูมานี่นะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นจะได้คนรักคู่รักที่อายุมากกว่านะฮะเป็นผู้ใหญ่กว่าอายุอาจจะห่างกันห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้มีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณผู้หญิงที่ได้ไพ่หกถ้วยแล้วจะได้คู่หรือว่าแฟนอายุน้อยกว่านั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมไพ่หกถ้วยนั้นตีความหมายได้ว่าหากชาวราศีมังกรนะครับกับคนรักมีปัญหาเลิกราหย่าร้างกันไปนะครับผมหรือว่าโกรธกันงอนกันมีโอกาสที่จะหวนคืนกลับมาคบกันใหม่ในช่วงปักหลังของเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ The World นะครับผมหรือว่าไพ่เทวดาที่อยู่ในตำแหน่งที่แปดนั้นคนที่เป็นโสดนะครับตัวท่านเองนั้นจะได้เจอคู่เจอแฟนเจอคนที่ใช่ในช่วงของเดือนธันวาคมนั่นเองนะครับหรือไม่นะฮะบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้เจอคู่เจอแฟนที่เป็นชาวต่างชาติเมื่อแต่งงานกันแล้วอาจจะมีการย้ายถิ่นฐานไปตั้งรกรากอยู่ต่างประเทศไปอยู่ในประเทศที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่าเราผู้คนบ้านเมืองพัฒนามากกว่าเรานั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ The Sun นะครับผมที่อยู่ในตำแหน่งที่สามไพ่ The Sun ตามที่ผมได้กล่าวไว้ว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณสูงสุดในสำรับของไพ่ยิปซีเพราะว่าเป็นไพ่ที่ให้คุณรอบด้านครอบจักรวาลจริงๆไม่เว้นแม้กระทั่งเรื่องของความรักนะครับคนที่ได้ไพ่ใบนี้คู่หรือว่าแฟนของท่านหนึ่งเลยนะครับจะเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีสองจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะฮะในวงการนั้นๆในธุรกิจในการงานนั้นๆสามจะเป็นคนที่มีฐานะดีร่ำรวยมากๆตัวท่านเองนั้นพึ่งพาอาศัยได้นั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ The Lover ที่อยู่ในตำแหน่งที่หกไพ่ใบนี้ผู้ที่เกิดราศีมังกรบางท่านนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เจ้าชู้นะครับมีโอกาสนะฮะไปงานเลี้ยงงานฉลองสังสรรค์กันอาจจะไปปิ้งปิ้งกับใครสักคนหนึ่งเข้าทั้งๆที่ตัวท่านเองนั้นก็มีคนรักมีคู่มีแฟนอยู่แล้วให้ระวังนะครับว่าจะมีโอกาสคบกันแบบลับๆคบกันแบบไม่เปิดเผยเป็นกิ๊กเป็นกั๊กบางทีบางท่านนั้นมีคู่มีคนรักอยู่แล้วก็อาจจะเกิดความหวั่นไหวในใจอย่างรุนแรงจนไม่สามารถยับยั้งชั่งใจได้ก็เลยมีการคบกันแบบลับๆคบกันในทางที่ผิดนั่นเองระวังนะครับคนรักคู่รักของท่านจับได้เนี่ยมีปัญหาอย่างแน่นอนเลยนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมไพ่สามดาบที่อยู่ในตำแหน่งที่ห้า คู่รักชาวราศีมังกรบางคู่นั้นอาจจะไม่ค่อยดีนั่นเองนะครับหมายความว่าความรักของท่านนั้นอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันรุนแรงถึงขนาดที่ว่าจะต้องมีการเลิกราหย่าร้างกันนั่นเองหรือไม่ไพ่ใบนี้ก็ยังตีความหมายได้ว่าถูกเทถูกทิ้งอกหักเจ็บปวดกับความรักเหลือแสนนั่นเองนะครับสำหรับความหมายของไพ่สามดาบครับ และนี่ก็คือดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีมังกรในช่วงปักหลังเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะครอบคลุมตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับ หากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองครับ ขอฝากรบกวนผู้ที่เกิดราศีมังกรทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอฝากรบกวนทุกท่านได้ช่วยมาแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมตัวผมเองก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละมาปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามดียิ่งขึ้นต่อไปนั่นเองครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์มาณโอกาสนี้ด้วยนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ